เจ้าดีครับพี่น้องฮะ วันชีคนใต้ดังเดียนนะครับวันนี้ จะมากิน ซอยจุตับสดๆนะครับแล้วก็ น้ำจิ้มแจ่วขมๆนะครับมา แซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้องมา ตอนนี้ก็เติมตัวหั่นตับก่อนนะครับนี่มันก็ว่ามีทางปอดนะเออมีทางปอดนะ นี่ครับ
ตับแข็ง
ตับแข็งตับตับวัวอ่อนนะครับสวยมากเลย เขาต้องแบบ อย่างนี้เลยหมักพริกก็ต้องเป็นหมักพริกแบบสีแดงๆแบบนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็คือมันก็ทำให้ดูเฉยนะครับ <laughs> ตอนอย่าพวดเนาะ เดี๋ยวมีคนลามาเอานะครับ
แล้วก็ ต่อตับในได้พีเลย
สุดยอดนะ จะกินน้ำซอย
พัก
มาครับพี่น้องมามาแซ่บๆ อืม ตับหวานหวาน ผัก อืม
ผักผักลวกจังหวานเนาะ
อืม อืมผักก็ ผักตังโอ อืม ตับสวยมากใช่ไหม จิ้มข้าวคั่ว มองไม่เห็นหน้าเลย ค่อยมักลายแต่บานนะครับ เมืองไทยบางที่หาตับสดๆช่วยๆยากเดี๋ยวว่าตรงนี้ก็ยากเหมือนกันถ้าเกิดมาสั่ง ต้องสั่งไว้ตอนเย็นตอนเช้าค่อยไป ไปเอานะครับ มันถึงจะได้ตับงาม อะไรวุ่นมาไหนอยู่มากกันจะดอก
อ๋อมันก็มี
ไม่ได้
อืม
หืม ก็มากินนะ
จีนะ
อืม เฮ้ยมาเมื่อจี
เฮ้ยบ้านไหนตรงนั้น
มาไหน อืมอืม นึกมองพ่อหรอวะ มองทางนี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็นหน้ากล้อง มันไม่เห็นแบบว่า เหมือน จะให้น้องเรื่องเอาตับป้าจีกัน อืม พ่อว่า อาหารสองชิ้นนะนะ เมื่อตาเกลือเฮีย เขากินดิบยังไม่เป็นนะฮะ อืมสุดยอด
หันก็ได้กินอืม
กินอ่ะ น้ำจิ้มใส่น้ำเยอะไปหน่อย อืมขม อืม ถ้าเห็นไม่แก้งหอมแลบๆเนี่ยนะ
อืม นี่ว่าให้มากุ้งเรียงเหรอ
เออก็ลืม
ที่วงเลยขึ้นฮะ
อืม ชอบจริงๆอ่ะ ถ้ากินตับมันจะหวานเขาไปอยู่แล้วเลยเนาะฮะ มันจะนุ่มมาก อืม จับ หอมหนังพะยูนะ
อืม กินอาหารของถุงยังอืม
อืม อร่อย อืม เขาบอกฮันพื้นน่ะ เขาก็อืมพื้นลงน่ะไม่อยู่จ้ะเหมือนวันนั้น หืม เอ็งว่าลื่น ยายลื่นเอ่อไอ้ลื่นเอ่อน้องลื่นเขาบอก <laughs> ถ้าเกิดน้ำจิ้มไม่หมดนะครับก็ไว้ให้พ่องไว้ให้บ้างเขาบอก
ล่างว่าล่างไม่จริง
เชิงพอ
ไม่จริงอาบน้ำเนี่ย
มันเชียงเจ้ากองตัวปวนไหมล่ะ
ไอ้หมู เพื่อนของนางอาบอ่ะ นอกอาบ
เจ้าแสง เดี๋ยวกินตำหอยน่ะ
ปานโน่นน้ำมือไกลบ้องวางใครกีบอ่ะ
เออนั่นแหละได้เฮ็ดแล้วเนี่ย อืมแซ่บ
คือโหจับ
อืมมาก็อยากกินนะอืมอืม อืมอืม อืม อ่ะคนละชิ้น ถ้ากินโบคนละครึ่ง อืม อืมหมด หมดหมดอืม โอเคครับงง อืม อืมสับมุนชิวก็ได้หลังนั้นลาไปน้องไว้ก่อนครับสำหรับคลิปกินซอยจุ๊ตับหวานสดๆนะครับ บาปังนะครับ แล้วก็เขาชี้แจงอย่างหนึ่งนะฮะหลายคนถามมามากเลยว่าวันหายไปไหน มาวันไปแต่งงานแล้วก็ไปอยู่กับผู้หญิงนะครับติดงานก็เลยมาออกรายการไม่ได้นะครับขอโทษขออภัยด้วย นะครับถ้าเกิดมีเวลาเลี้ยงมนก็จะถ่ายดูนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
อืมโอเค